สวัสดีค่ะนักเรียนป.4 ทุกคนนะคะ เรามาเรียนวิชาภาษาไทยกันต่อเลยค่ะ วันนี้นะคะเราเรียนในเรื่องของการผันวรรณยุกต์โดยใช้อักษรกลางค่ะ การผันวรรณยุกต์นะคะน้องเรียนมาแล้วทั้งอักษรกลางและ อักษรสูงอักษรต่ำก็คือไตรยางศ์สามหมู่นะคะ ที่เขียนว่าการผันวรรณยุกต์หนึ่งเนี่ยก็เพราะว่าเราเรียนอาจจะเป็นสองคาบนะคะอาจจะมีอีกหนึ่งคาบสำหรับการผันวรรณยุกต์นะคะโดยใช้ไตรยางศ์สามหมู่แต่วันนี้เราเรียนในเรื่องของการผันวรรณยุกต์ที่ใช้อักษรกลางนะคะ เรามาดูกันก่อนดูภาพนี้สิลูก คำว่าแจวเห็นไหมคะเมื่อใส่รูปวรรณยุกต์ จะอ่านว่าอะไร อ่านว่าอะไรนะลูก ไม่อ่านว่าแจวแล้วแหละใส่ไม้เอกวรรณยุกต์เอก อ่านว่าแจว พอใส่วรรณยุกต์โทใช่ไหมลูก แจ้ว แจวเห็นไหมคะเครื่องจิ้มชนิดหนึ่งแจ้วไปเลยใส่ไม้โทเห็นไหมคะเปลี่ยนความหมายทันทีเลยนะคะนี่เขาเรียกว่าการใส่วรรณยุกต์แล้วก็ทำให้คำนั้นนะคะเปลี่ยนความหมายเลย ทีนี้เรามาดูคำที่ลูกคำเหล่านี้ เรา ช่วยกันจำแนกคำเหล่านี้คำว่าจำแนกก็คือแยกนะคะแยกแยะออกมาแยกคำออกมานะคะแยกคำออกมาเดี๋ยวจะได้รู้ว่าแยกคำออกมาในลักษณะไหนนะคะคำว่า ทราย จัน เล็ม ตับ ถ่าน สูตร ฝ้าย เรื่อง กล้อง โจ๊ก มด ผิว เดี๋ยว หวาน น้ำเห็นไหมคะคำเหล่านี้ พอแยกออกมาตาม รูปวรรณยุกต์ดีกว่านะคะ แยกออกมาดูซิว่าจะได้เป็นลักษณะอย่างไรลองดูซิลูก แยกแล้วนะคะทีนี้แยกตามรูปวรรณยุกต์ใช่ไหมคะพอเราแยกตามรูปวรรณยุกต์ลองดูซิ ที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์คำว่าอะไรบ้างลูกคำว่าทรายจันเล็มตับสูตร มด ผิวหวาน นะคะ ที่ใส่ไม้เอกก็มีคำว่าถ่านเรื่อง ไม้โท ไฟ กล้อง น้ำเห็นไหมคะเราเห็นรูปวรรณยุกต์อยู่ไม้ตรีคำว่าโจ๊ก ไม้จัตวา เดี๋ยวเห็นไหมคะรูปจัตวาอยู่ข้างบนเห็นไหมคะคำว่าเดี๋ยว เราจำแนกออกมาแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูอีกเรามาดูต่ออีกเมื่อจำแนกแล้วนะคะไม่มีรูปวรรณยุกต์มีไม้เอกอยู่มีไม้โทอยู่มีไม้ตรีอยู่มีไม้จัตวาอยู่กี่คำเราแยกแล้วนะคะแยกปั๊บเราก็จะได้รู้ว่าเนี่ย การจำแนกตามเสียงเมื่อกี้ตามรูปนะคะมีรูปบ้างไม่มีรูปบ้างแต่ตอนนี้เราจำแนกตามเสียงวรรณยุกต์จะจำแนกได้ เป็นแบบนี้เลยค่ะ เสียงสามัญใช่ไหมคะบันไดขั้นที่หนึ่งลูกดูนะเวลาเราผันวรรณยุกต์อย่าเริ่มจากสามัญใช่ไหมลูกสามัญเอกโทตรีจัตวาห้าเสียงของครูนี่ครูทำนิ้วนะคะนักเรียนสามารถทำนิ้วได้นะเวลาผันวรรณยุกต์นะคะเราเริ่มจากนิ้วนับนิ้วได้นะคะ เสียงสามัญขั้นบันไดที่หนึ่งก็คือเสียงสามัญมีคำว่าทรายจันเล็ม เสียงเอกคำว่าตับ ถ่านสูบนี่เสียงเอกนะคะเสียงนะคะเสียงไม่ใช่รูป เสียงโท ไฟ เรื่องกล้อง นี่เสียงโทนะคะเสียงตรีโจ๊กมดน้ำ เสียงจัตวาเดี๋ยวหวานผิว เห็นไหมคะไอ้นี้ตามเสียงนะคะนี้ตามเสียงตามเสียงของ เราผันได้ตามเสียงนะคะคำที่ออกเสียงนี้เลยนะคะไม่ใช่รูป ทีนี้มาดูที่ครูวงไว้สงสัยไหมคะครูวงอะไรไว้คำว่าผิวคำว่าน้ำคำว่าเรื่องคำว่าตับ เห็นไหมคะที่วงไว้นี่แหละที่วงไว้นี้ก็คือเสียงไม่ตรงกับรูป เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ผิว ผันยังไงให้ออกเสียงจัตวาลูกไปเอ่ยที่คำว่าผิวเอ่ยเสียงไหนก็คือเสียงนั้นเลย ลองดูซิผิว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 ลงจัตวาผิวเห็นไหมคะไม่มีรูป แต่เป็นเสียงจัตวานะคะคำว่าน้ำก็เหมือนกันเราเห็นรูปโทแต่ทำไมออกเสียงตรีเห็นไหมคะเอาลองผันอีกน้ำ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 เห็นไหมสามัญเอกโทตรีน้ำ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 คำว่าน้ำลงบนเสียงตรีเห็นไหมคะไม่ตรงกัน คำว่าเรื่องมีไม้เอกมีไม้เอกแต่ออกเสียงโทผันอีก สามัญเอกโทออกเสียงโทนะคะเรื่องเรื่องเรื่องสามัญเอกโทเรื่องเรื่องเรื่อง เห็นไหมคะไม่ตรงกันคำว่าตับ คำว่าตับไปอยู่ในเสียงเอก ไม่มีรูป เราก็ผันเอกตับตับ คำว่าตับก็คือเสียงเอกเห็นไหมคะนี่ก็เรียกว่าเสียงนะคะเสียงไม่ตรงกับรูปนี่เราเอาเสียงนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องผันแล้วก็รู้จักสังเกตนะคะรูปกับเสียงจะไม่ตรงกันนะคะเขามี ทีนี้นะคะทีนี้เรามาดูที่เราเรียนวันนี้ก็คือการผันวรรณยุกต์อักษรกลางอักษรกลางนะคะอักษรกลางเกิดเด็กใต้บนปากโองดาตะก็แล้วแต่น้องจะจำหรือว่าที่เรียนมาคาบก่อนนะคะแล้วแต่วิธีจำแต่ อักษรกลางที่เราเรียนมาแล้วใช่ไหมลูกอักษรสามหมู่นั้นอักษรกลางก็มี9ตัวมีกอไก่จอจานดอเด็กตอปะตักดอชดาตอเต่าตอปะตักโมใบไม้ปอปลาออ่างนะคะมีทั้งหมด9ตัว2 4 6 8 9 9ตัวครบนะคะทีนี้คำเป็นเขาบอกว่าคำเป็นเนี่ยผันวรรณยุกต์ได้ครบทั้ง5เสียง ก็คือเอกสามัญเอกโทตรีจัตวา5เสียงเลยนะคะพื้นเสียงเป็นเสียงสามัญเป็นเสียงสามัญนะคะเราไม่ต้องผันเราเอ่ยได้เลยนะคะพื้นเสียงเป็นเสียงสามัญอยู่แล้ว ทีนี้คำตาย ผันวรรณยุกต์ได้4เสียงพื้นเสียงเป็นเสียงเอกเรามาดูกันนะคะการผันที่ ของคำเป็นของน้องในหนังสือหลักภาษานะคะหน้า36เพราะเรายังอยู่ในหลักภาษานะคะ การผันวรรณยุกต์ ทีนี้ ลักษณะของคำเป็นเห็นไหมคะมี5เสียงเลยสามัญเอกโทตรีจัตวาเห็นไหมคะ ลองผันที่ลูก กา กา กากะกา จน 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 เห็นไหมคะเอ้ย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 เอ๋ยนั่นคือ5คำนะคะ5เสียงที่ผันได้หมดเลยเพราะ พื้นเสียงเป็นเสียงสามัญอยู่แล้วนะคะถ้าเป็นคำเป็นเนี่ยคำเป็นเราก็เรียนมาแล้วเราผันได้ทั้ง5เสียงเลยค่ะนะคะทีนี้มาดูคำตายคำตายเนี่ยผันได้4เสียงนะคะ4เสียงก็คือเริ่มตั้งแต่พื้นเสียงเป็นเสียงเอกเริ่มตั้งแต่เอกเห็นไหมคะ สำหรับคำตายเนี่ยจะผันยากนิดหนึ่งแต่ไม่เกินความจำเป็นนะคะไม่เกินความสามารถของน้องอยู่แล้วนะคะ เสียงเอกเราก็ผันเสียงเอกต่อเลยค่ะปะ ปะ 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 เห็นไหมคะ ปะ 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 ยากนิดหนึ่งนะคะ กาด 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 โบก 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 หมายความว่าเราผันได้สี่เสียงนะคะสำหรับคำตายเสียงเอกนะคะเสียงเอกเป็นพื้นของคำตายนะคะคือเสียงเอกเรามาดูนะคะ เราผันลองดูแล้วทีนี้เรามาสรุปกัน อักษรกลางนะคะคำเป็น ผันครบ5เสียงนะคะรูปและเสียงตรงกันเห็นไหมคะเมื่อตะกี้ใส่ได้ตรงกันหมดเลย พื้นเสียงเป็นเสียงสามัญเห็นไหมคะเช่นคำว่า กานะคะผันด้วยไม้เอกก็คือเสียงเอกใส่ไม้เอกไปกา ผันด้วยเสียงไม้โทเป็นเสียงโทกา ผันด้วย ไม้ตีเป็นเสียงตีกา ผันด้วยเสียงจัตวาเป็นเสียงจัตวากา กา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 เอ้ยกานะลูกเสียงจัตวากานะคะเมื่อกี้ออกเสียงผิดนะเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่นะลูกผันใหม่ กา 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 ผันไปตามเสียงวรรณยุกต์และรูปวรรณยุกต์ได้เลยนะคะสำหรับคำเป็นครบทั้ง5เสียงนะคะพื้นเสียงเป็นเสียงสามัญอยู่แล้วไม่ยากนะคะนี่ก็เหมือนกันที่ผันเมื่อกี้จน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 เห็นไหมคะใส่วรรณยุกต์แล้ว อันนี้ก็เหมือนกันเอ้ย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 ที่เราผันมาแล้วเมื่อกี้นะคะนี่คือสรุปให้ดูนะคะสรุปให้ดูอีก ดูคำเป็นกันไปแล้วนะคะทีนี้เรามาดูคำตายกันนะคะสรุป อักษรกลางคำตายผันได้สี่เสียงนะคะรูปและเสียงตรงกันอันนี้คือคำตายนะคะพื้นเสียงเอกเห็นไหมคะ ปะ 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 ยากนิดหนึ่งเห็นไหมครูบอกแล้วเมื่อตะกี้เห็นไหมคะมีเสียงโทมีเสียงตรีเสียงจัตวาตรงรูปนะคะ กาด กาดกาดกาด โบ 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 นะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะของคำตายจำไว้นะคะคำตายพื้นเสียงจะเป็นเสียงเอกนะคะผันได้สี่เสียงค่ะ ทีนี้นะคะเรามาทดสอบการผันวรรณยุกต์จากภาพกันดีกว่านะคะ ลองดูนะคะ คำว่าปลา สระอาก็คือสระเสียงยาวเป็นคำเป็นใช่ไหมคะคำว่าเต่าสระเอาอาไอไอเอาเป็นคำเป็นได้นะคะ โบสระโอ เสียงยาวคำเป็นคำว่าแก้วแม่เกลคำเป็นคำว่าปูสระเสียงยาวแล้วก็คำว่ากล้วยครูบังอีกแล้วนะคะกล้วยอะไรกล้วยน้องเขียนถูกอยู่แล้วใช่ไหมคะก็คืออักษรกลางแม่เกยนะคะกล้วยก็คือคำเป็นลองดูนะคะเรามา ผันวรรณยุกต์ลองดูที่ลูกได้5เสียงนะคะทีนี้ได้5เสียง ลองดูภาพนี้คำว่าปลาผันเลยค่ะ1 2 3ปลา ปลา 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 ป๋า ใช้นิ้วก็ได้ลูก ปลา ป่า ป้า ป้า ป๋า ห้าเสียงนะคะคำว่าเต่าค่ะ ผันเลยค่ะเสียงสามัญเต่า เต่า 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 ห้าเสียงนะคะต่อไปคำว่าแก้วแก้วค่ะ แก้ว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  แก้ว ต่อไปค่ะคำว่าปู ปู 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 ต่อไปค่ะคำว่าโบ โบ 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 หมู คำว่ากล้วย กล้วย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  ได้เลยนะคะ ทีนี้วิธีสังเกตนะลูกถ้าเราผันวรรณยุกต์เสียงไปตกอยู่ เสียงอะไรเสียงเอกเสียงโทไปตกอยู่เสียงอะไรเราก็คือเสียงนั้นเลยนะคะคำนี้ก็คือเสียงนั้นนะคะที่เราผันเสียงที่เราออกนะคะ ก็คือเสียงนั้นนั่นคือการผันวรรณยุกต์นะคะ ทีนี้ มอบหมายงานนิดหนึ่งลูกทำแบบหัดหน้า32ในหนังสือแบบฝึกหัด เดี๋ยวครูดูให้นะคะลูก แบบฝึกหัดหน้า32นะคะมีอักษรสูงอักษรกลางอักษรต่ำข้อหมายความว่าไตรยางศ์สามหมู่นั่นเองนะคะเขาบอกว่าเติมตัวอักษรตามหมู่ที่กำหนด นะคะให้เป็นคำที่ถูกต้องหมายความว่าเขาให้เราเติมนะคะเติมคำ ที่กำหนดมานะคะเราเติมพยัญชนะลงไปว่าอักษรอยู่ในหมู่ใดนะคะเขาให้อักษรสูงอักษรกลางอักษรต่ำมา ลองทำดูสักข้อได้เดี๋ยวครูทำให้ดูสักข้อ อักษรสูงนะคะเขาให้สระอำแล้วก็มีรอเรือรออัวจอรวด ทีนี้วิธีสังเกตนี่ครูสอนนะคะสอนวิธีสังเกตถ้าน้องไปเติมคำว่า น้องไปเติมต่อเต่าลงเป็นตำรวจทีนี้ต่อเต่าน้องมาเติมในอักษรสูง ผิดนะคะ วิธีสังเกตเขาให้เราเติมในอักษรอะไรลูก อักษรสูง ผีสวยถือชิงอะไรที่น้องท่องมาน่ะ เพราะฉะนั้นน้องต้องเติมอักษรสูง ถ้าเราไปเติมต่อเต่าต่อเต่าเป็นอักษรกลางไม่ใช่แล้ว ข้อนี้น้องเติมผิดแน่ น้องต้องเติมอะไรลูกสอเสือใช่ไหมคะสำรวจ ทีนี้ถ้าเขาให้มาแบบนี้เติมอะไรก็เราก็ไปดูในหมวดอักษรได้นะลูกนะคะ ในหมวดอักษรที่เราเรียนไตรยางศ์สามหมู่ได้ของเราอยู่ในหน้าไหนนะลูก ในหลักภาษาอยู่หน้า 34 นะคะ เพราะฉะนั้นน้องไปหา ไปอ่านไตรยางศ์สามหมู่ในหลักภาษาหน้า 34 นะคะ และมาทำเติมให้เรียบร้อยส่งด้วยนะคะ น้องๆป.4 หลายคนขยันมากเลย เก่งด้วย ตั้งใจเรียนนะคะ สู้ๆค่ะ ขอขอบคุณสื่อการสอนจากบริษัทอักษร Education จำกัดมหาชน สำหรับวันนี้ไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ